ไปต่อกันในพื้นที่จังหวัดสตูลกันบ้างค่ะ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะได้ร่วมกับสมาคมเยาวชน โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้จัดกิจกรรมจิตอาสาเยาวชน โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ค่ะ เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงชุมชนในพื้นที่ ที่บ้านท่าหินตำบลควนขันอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนายชาตรีณถลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีกิจกรรมจิตอาสาเยาวชนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงชุมชนในพื้นที่จังหวัดสตูล โดยมีนายธีรวุฒิเธียรคโรจน์ผู้อำนวยการกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกิจการพิเศษศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เยาวชนจากสมาคมเยาวชนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้จังหวัดสตูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนเข้าร่วมค่ะซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะคะเพื่อที่จะสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐชุมชนและเยาวชนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนค่ะซึ่งมีกิจกรรมทั้งการสร้างห้องน้ำสาธารณะการทำประโยชน์ในพื้นที่บำเพ็ญสาธารณประโยชน์บ้านท่าหินและโรงเรียนตาดิกาที่สำคัญมีกิจกรรมล่องแพไม้ไผ่ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศบ้านท่าหินนอกจากนี้ก็ร่วมกันปล่อยพันธุ์กุ้งค่ะบริเวณท่าเรือบ้านท่าหินฟื้นฟูธรรมชาติและก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้มีความอุดมสมบูรณ์ต่อไปค่ะ